แกงเนื้อฟักทองพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ เนื้อก็หั่นบางๆเลยนะครับฟักทองก็หั่นหนาๆ หอมนะครับ ใบมะกรูดและโหระพา แบบนี้ นี่นะครับ เนื้อวัวเนื้อสันนะครับแม่ค้าบอกมา นี่ฟักทอง23 บาทได้เยอะขนาดนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะหั่นเนื้อเป็นชิ้นๆนะครับ เนื้อเราก็จะหั่นขวางเส้นนะครับจะได้ ไม่เหนียว ไม่รู้เส้นอยู่ไหนไม่รู้เดี๋ยวหาก่อน น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็หั่นเลย หั่นลงบาง ได้เนี่ยขวางเส้นโอเคถูกต้อง หั่นลงบาง มีดก็เพิ่งรับมานะครับคมกริบเลย โอ้ ยัง ฟักทองนี่ก็จะหั่นหนาประมาณ เกือบ1 เซนติเมตรนะครับ นี่อย่างนี้นะครับจะได้ หนาๆหน่อย นี่ครับหนาเกินเดี๋ยวหั่นอีก ปึ๊บ ใหญ่เกินนะครับเดี๋ยวจะให้ใหญ่พอๆกันนะครับจะได้ สุกพร้อมๆกัน ได้แบบนี้ แบบนี้ เนื้อกับฟักทองก็ได้แล้วนะครับ เนื้อวัว ฟักทองน้ำพริกแกงเผ็ดก็ซื้อมา10 บาท ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ไม่ต้องรอน้ำมันร้อนใส่เลย ใส่พริกแกงเลย ใส่แล้วก็ผัดเลย ก็จะผัดให้น้ำพริกแกงเนี่ยหอมเลยนะครับหอมเตะจมูกเลยตอนนี้ก็หอมมากเลยนะครับเสร็จแล้วก็จะใส่เนื้อ ผัด น้ำปลาเนี่ยเราก็ใส่ตอนผัดเลยนะครับจะได้หอมๆนะครับใส่ที่กระทะเลยเนี่ยแหวกก่อนกระทะไป นี่อย่างเงี้ยเนี่ย ได้หอมๆ ก็จะผัดให้เนื้อพอตึงๆนะครับเนี่ยครับตึงๆดีแล้วเนี่ย เสร็จแล้วจะใส่น้ำเลยครับ น้ำแกงเดือดแล้วก็จะใส่ฟักทอง นี่ใส่ประมาณนี้นะครับพอคลุกคลิกนะครับ ฟักทองกับเนื้อสุกดีแล้วนะครับจะใส่ใบมะกรูดฉีก ไปใส่เลย แล้วก็นี่นะครับพริกชี้ฟ้าแดงหั่นแล้วใส่ไป เพิ่มความกลมกล่อมอร่อยด้วย ผงชูรส สุดท้าย โหระพา ใช้ได้แล้วก็พอเลยนะครับปิดไฟ แกงเนื้อฟักทองขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ก็ ตักใส่ถ้วยแบ่งไปแล้ว สีสันจี๊ดจ๊าดมากเลยครับเนื้อนี่เราก็หั่นบางๆนะครับจะได้เคี้ยวง่ายๆ ฟักทองก็ต้องหั่นหนาๆนะครับจะได้ไม่เละ
Okay.
แล้วก็ เข้าปาก แกงแบบนี้ก็ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ต้องการความ เถื่อนๆ ฟักทองก็มีความหวานอยู่แล้ว บ้านก็อยู่ในป่านะครับเสียงนกเสียงกาเนี่ยกุ๊กรูกุ๊กรูเจ้าเจ้าใหญ่เลยนะครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับ